เต้เต้ไปไหน
ครับพร้อมยัง อ่า โอเคนะคะเห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นที่จอไหมลูกเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าเขียนเลยค่ะการบวกเลขแบบเรียงกันสิบจำนวน อ่าเขียนเลยนะคะ การบวกเลขแบบเรียงกันสิบจำนวน
ไปไหน
ทันไหมคะ
มา
ทันไหมลูก อ่า ทันนะ
ทันค่ะ
ต่อไป
ทัน
เราจะมาดูเขียนเลยนะคะเทคนิคการคิดเลขแบบเรียงกันจำนวน เทคนิคการคิดเลขเร็วแบบเรียงกันสิบจำนวน ขั้นตอนที่หนึ่ง นับจำนวนที่ห้าแล้วเติมคำตอบ ทันไหมคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนับจำนวนที่ห้าแล้วเติมคำตอบ ขั้นตอนที่สองตัวหลังให้เติมด้วยเลขห้า ขั้นตอนที่สอง
เร็วเร็วเร็ว
ตัวหลังให้เติมด้วยเลขห้าอ่ะทันไหมคะ ทันไหมลูกลอกเสร็จยัง ข้อหนึ่งข้อสองลอกเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
อ่ะ ให้เวลานิดนึงนะคะเนาะ เพราะว่าเช้าเช้าอาจจะ สับสนในชีวิต
เรียนจะตีด้วย
อ่ะ เสร็จยัง เสร็จยังเด็กๆ
อันนี้ก็มันนิดยัง
อ่าเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าว
เสร็จแล้วค่ะ
เรามาดูตัวอย่างพร้อมกัน ตัวอย่างแรกอ่านักเรียนเห็นไหมคะข้อที่หนึ่งลอกตัวอย่างไปด้วยนะคะเราจะได้
ค่ะ
มีตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบบวกสิบเอ็ด อ้าวนี่คือตัวเลขแบบ เรียงกันนะคะ แต่สิบจำนวนนะ
เก็บเก็บเก็บเร็ว
สูตรนี้ใช้เพียงสิบจำนวนและตัวเลขต้องเรียงกันนะลูก
สวัสดีค่ะ คุณน้องสุนีเด็กหญิงวัชินีเมืองนาเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
โอเคเยี่ยมมากลูกยี่ห้านะโอเคเข้ามาเลยค่ะตอนนี้เราขึ้นตัวอย่างที่หนึ่งนะลูกนะการบวกเลขแบบเรียงกันสิบจำนวนต้องสิบจำนวนเท่านั้นนะคะและต้องแบบเรียงกันด้วยอ้าวนักเรียนดู ขั้นตอนที่หนึ่ง คำตอบตัวที่หนึ่งนับจำนวนตัวที่ห้าอ้าวตัวที่ห้าคือเลขอะไรลูก
อันนี้ต้องเขียนไหมครู
อะไรครับ
อันนี้ต้องเขียนไหมครับ
อ้าวเขียนให้ดูนิดนึงก็ได้ค่ะอ้าว นับซิว่าตัวที่ห้าคือตัวอะไรคะ เลขอะไร เลขอะไรคะ ยานิสาตัวที่ห้าคือเลขอะไร สองเป็นตัวที่หนึ่งสามเป็นตัวที่สองสี่เป็นตัวที่สาม
หก
ห้าเป็นตัวที่สี่เออหกเป็นตัวที่ห้าอ่ะเติมเลขหกไว้คำตอบตัวแรกเท่ากับหก
ค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไป คำตอบตัวต่อไปให้เติมด้วยห้า เห็นยังลูกเห็นยัง เห็นไหมคะ เออเพราะฉะนั้นข้อนี้สองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบบวกสิบเอ็ดคำตอบเท่ากับหกสิบห้า
หกสิบห้า
โอ้ง่ายไหมง่ายไหม ง่ายไหมคะ อ่าพร้อมยัง เออเรามีตัวอย่างให้ดูแบบนี้เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดจะง่ายมาก อ่าได้ยังคะ การณรงค์เป็นอะไรลูกเป็นหวัดเหรอ
ครับ
อ่าเสร็จหรือยังคะตัวหนังตัวอย่างที่หนึ่งเสร็จหรือยังลูก
โคโรนามึง
เสร็จยังคะตัวอย่างที่หนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
ยังครับ
อ่าต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขน้อยๆอ่ามาดูตัวเลขมากๆก็ได้
เสร็จแล้วครับ
อ่า ยี่สิบห้า บวกยี่สิบหก บวกยี่สิบเจ็ด บวกยี่สิบแปด บวกยี่สิบเก้าบวกสามสิบบวกสามสิบเอ็ด บวกสามสิบสอง บวกสามสิบสาม บวกสามสิบสี่อ้าวนักเรียนนับดูที่ว่ามีกี่จำนวน ยี่สิบห้าเป็นตัวที่หนึ่งยี่สิบหกเป็นตัวที่สองยี่สิบเจ็ดเป็นตัวที่สาม ยี่สิบแปดเป็นตัวที่สี่ยี่สิบเก้าเป็นตัวที่ห้าสามสิบเป็นตัวที่หก สามสิบเอ็ดเป็นตัวที่เจ็ด สามสิบสองเป็นตัวที่แปดสามสิบสามเป็นตัวที่เก้าสามสิบสี่เป็นตัวที่สิบอ้าวขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นับจำนวนตัวที่ห้าตัวที่ห้าคือเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ
ยี่สิบเก้า
อ่าเราใส่ยี่สิบเก้าเอาไว้แล้วเติมเลขห้าหลังคำตอบแรกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยค่ะ ห้า
โอเคไหม
แบบ
ง่ายไหมคะ
โอ้ งั้นเรา
ง่ายไหมลูก อ้าวลองมาดูตัวอย่างใหม่คราวนี้ เราลองนะคะลองทำดูนะ พร้อมยัง อ่าพร้อมยังคะ อ่า
ไม่
อ่าพร้อมยังนักเรียนพร้อมยังคะ อ่าดูโจทย์นะคะดูโจทย์นะแล้วเขียนโจทย์เห็นไหมแถบขาวๆของครูเห็นไหมคะ เห็นไหมลูก อ้าว
เห็นค่ะ
เจ็ดสิบแปด
ตัวนี้
บวก เจ็ดสิบเก้าลอกเลยนะลูกนะบวกแปดสิบบวกแปดสิบเอ็ด บวกแปดสิบสองบวกแปดสิบสาม บวกแปดสิบสี่บวกแปดสิบห้าบวกแปดสิบหก บวกแปดสิบเจ็ด อ้าวกี่ตัวแล้ว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ้าวสิบตัวแล้วนะคะ คำตอบได้เท่ากับ อ้าวพร้อมยัง ขั้นตอนที่หนึ่งนับที่ว่าจำนวนที่อยู่ลำดับที่ห้าคือเลขอะไรลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าเราใส่แปดสิบสอง
แปดสิบสอง สอง
แล้วคำตอบ ตัวต่อไปเติมด้วยเลขอะไรลูกเลขห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแปดร้อยยี่สิบห้าง่ายไหมคะ ง่ายไหม
แปดร้อยยี่สิบหก
เออ
เอามาอีกรอบนึงนะคะครูหนูตามไม่ทันเพิ่งมาเมื่อกี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราขึ้นข้อใหม่นะลูกเนาะ
ค่ะ
อ้าว ขึ้นข้อใหม่ก่อนนะ แป๊บนึงลูก พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
แบมือ
อ้าวเรามาลองข้อใหม่นะลูกนะ
แบมือ
ใครอย่าเขียนกระดานนะวันนี้ไม่น่ารักนะใครเขียนกระดานอ้าวตัวต่อไปหนึ่งร้อยห้า อ้าว
มา
อ่าหนึ่งร้อยห้าบวก หนึ่งร้อยหก บวกหนึ่งร้อยเจ็ด บวกหนึ่งร้อยแปดบวกหนึ่งร้อยเก้าบวกหนึ่งร้อยสิบบวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยสิบสองบวกหนึ่งร้อยสิบสามบวกหนึ่งร้อยสิบสี่ครบสิบตัวยังคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่
เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวในเมื่อครบแล้ว
ครบแล้วค่ะ
เรามาดูซิ ว่าเราจะหาคำตอบได้ยังไงอ้าวขั้นตอนแรก นับไปที่ว่าจำนวนที่เป็นลำดับที่ห้าคือเลขอะไรลูก
หนึ่งร้อยเก้าค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็ใส่หนึ่งร้อยเก้า ขั้นตอนที่สองเติมห้าหลังคำตอบเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งพัน
หนึ่ง ห้าสามร้อย
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
เออง่ายไหมคะ ง่ายไหม อ้าวลองมาดูอีกข้อต่อมา เอาเอาเอาเราเอาตัวมากหรือตัวน้อยดีอ่ะลองเป็นหลักพันนะลูกเนาะ หนึ่งพัน
ค่ะ
หนึ่งพันเก้า บวกหนึ่งพันสิบ บวกหนึ่งพันสิบเอ็ด บวกหนึ่งพันสิบสอง
นอนตรงนี้
บวกหนึ่งพันสิบสาม
ไม่ไม่
บวกหนึ่งพันสิบสี่
เอาไม้มาตี
บวกหนึ่งพันสิบห้า
มีมือเถอะ เล่น
บวกหนึ่งพันสิบหก บวก หนึ่งพันสิบเจ็ด บวก หนึ่งพันสิบแปดอ่ามีกี่จำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสิบจำนวนแล้วคราวนี้เราลองดูนะคะ อ้าวขั้นตอนที่หนึ่ง ตัวเลขจำนวนที่ห้าคือเลขอะไรลูก
หนึ่งพันสิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งพันสิบสามก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งสามขั้นตอนที่สองตัวเติมตัวเลขอะไรคะลงไปข้างหลังคำตอบอีกหนึ่งครั้งเติมเลขห้า
เลขห้า
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย่สามสิบห้า
หนึ่งหมื นหนึ่งร้อยสามสิบห้า
อ้าวง่ายไหมคะง่ายไหม ง่ายไหม
ห้าค่ะ
อ้าวมาที่นี้เข้าใจยังอ้าวลองอีกสักข้อ อ่าพร้อมนะคะชานรงค์ยกตัวอย่างเลขให้ครูดูหน่อยชานรงค์ขอหนึ่งโจทย์เริ่มต้นให้ครูหน่อยลูกชานรงค์
ครับ
อ่าเอาเลขอะไรดีลูก
สามล้าน
อะไรลูก ตัวเริ่มต้นเอาอะไรดี ชานรงค์เอาอะไรดีลูก
น้องหยุดร้องก่อนจะเรียน
สามพันครับ สามพัน
ชานรงค์เอาเลขอะไรจ๊ะ
เป็นเรียนไปแล้ว
พันห้า
เลขอะไรก็ได้ชานรงค์เอาเลขอะไรจ๊ะ อยากได้ยินเสียงชานรงค์อ่ะ เอาเลขอะไรดี
หนึ่งหนึ่งเริ่มไอไอแมว
พันห้า
อะไรคะชานรงค์
พันห้า
เอาจำนวนอะไรดี
ไม่รู้
เอาเลขอะไรอ่ะอ่ะอ่ะเธอชอบเลขอะไรมากที่สุดอ่ะ
ไม่ถึงบ้านแล้วนะ
หนึ่งถึงเก้าชอบเลขอะไร
เลขเก้าเลขเก้าครับ
ชานรงค์ชอบเลขอะไรลูก
รอบเลข
เอาตัวเลขอะไรที่เราชอบชานรงค์ตอบได้เร็วเดี๋ยวครูเติม
ครับ
อย่าร้อง
ให้
อย่าร้องเรียนอยู่
อะไรลูก เอาเลขอะไรชานรงค์
เสียงใครวะคือเสียงเด็กน้อยใครวะ เจ็ดครับ ใครมันเลี้ยงเด็กวะ
เลขเจ็ดเนาะ อ้าวมาดู
ครับ
ชานรงค์บอกว่าเลขเจ็ดครูก็จะเอาเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบหกบวก
อ่ะนอนนอนนอน
บวกเจ็ดสิบแปดบวกเจ็ดสิบเก้าบวกแปดสิบ แปดสิบเอ็ด บวกแปดสิบสองบวก สาม บวกแปดสิบสี่อ้าวครบสิบจำนวนยังนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสิบจำนวนแล้วคำตอบคือนับจำนวนที่ห้าที่เลขอะไรชานรงค์ จำนวนที่ห้าเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขอะไรครับ
เจ็ดสิบเก้าครับ
อ้าวเราใส่เจ็ดสิบเก้า แล้วขั้นตอนที่สองเติมเลขอะไรเข้าไปข้างหลังเจ็ดสิบเก้าลูกเลขห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้า
โอเคง่ายไหมคะ ง่ายไหม อ่ะขออีกสักตัวอย่างก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดวันนี้ให้ส่งแบบฝึกหัดในคาบนะลูกนะเราจะได้ไม่มีการบ้านนะคะ อ้าวขออีกหนึ่งตัว จุธารัตน์ จุฬารัตน์ ออกตัวเลขครูมาจำนวนแรกให้หน่อยจุฬารัตน์
เจ็ดสิบ
เอาเลขอะไรจ๊ะ
สามสิบหกค่ะ
อ่าสามสิบหกต่อไปก็ต้องเป็นสามสิบเจ็ดบวกสามสิบแปดบวกสามสิบเก้าบวกสี่สิบบวกสี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบสองบวกสี่สิบสามบวกสี่สิบสี่บวกสี่สิบห้าอ้าว นับดูว่าห้าอย่างเอ๊ะนับดูว่าสิบหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสิบเมื่อได้จำนวนที่เรียงกันสิบจำนวนแล้วให้เรานับ ตำแหน่งที่ ห้าคือเลขอะไรคะ
สี่สิบ
สี่สิบ
อ่าเราก็ใส่สี่สิบ หลังสี่สิบเราเติมเลขอะไรคะ เลขห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ
ห้า
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้า
ห้า
ร้อย
พร้อมยัง เราจะได้ทำแบบฝึกหัด
พอแล้วค่ะ
อ้าวเราจะทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ โอเคเยี่ยมมากครูลบนะ
น้อยน้อยออก
ถ้าผมไม่เข้าใจค่อยลอกเพื่อนก็ได้ครู
ไม่ได้มันไม่มันไม่ยากขนาดนั้น
ใครเขียนทันนะมาลอก
ใครคะ
เดี๋ยวลอกให้โอเว่นนะ
ต้องลอกใครหรอกลูก
เขียนทัน
อ้าว
ดับ
อ้าวเห็นไหมคะแบบฝึกหัดเห็นไหมใครขีดสีแดงหนูลบออกหน่อยเนอะ เพื่อนจะมองโจทย์ไม่เห็นเห็นโจทย์ไหมคะเห็นแบบฝึกหัดไหมคะสิบข้อ
เห็นค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ให้เธอลอกเลยค่ะแบบฝึกหัดจงหาคำตอบจากเทคนิคการคิดเลขเร็ว อ่าให้เวลาในการทำห้านาทีพร้อมไหมลอกโจทย์แล้วก็ทำเลยนะคะอ้าวลงมือค่ะลงมือ
เห็นแต่คำตอบไม่ได้เหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องค่ะ ลอกโจทย์ด้วยลูกลอกโจทย์ด้วยเราจะได้รู้ที่มาและที่ไปของคำตอบ
เขียนจงหาคำตอบนะครู
ใช่ค่ะ จงหาคำตอบจากเทคนิคการคิดเลขเร็วข้อหนึ่งลอกเลยหกสิบเก้าบวกเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสามบวกเจ็ดสิบสี่บวกเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบหกบวกเจ็ดสิบเจ็ดบวกเจ็ดสิบแปดคำตอบคือ เราก็นับจำนวนที่ห้าคือเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าพอได้เอามาเติมแล้วก็เติมหลังด้วยเลขห้าคำตอบก็จบ
ห้า
โอเคนะคะอ่ะให้เวลาทำห้านาทีอ่ะลงมือค่ะ ลงมือทำ
ตามด้วยอะไรนะครูห้าหรือเปล่า
อะไรคะ
ครูครับ เขียนเทียบตอบได้ไหมครับ
อะไรลูก
น้อย
เขียนเทียบตอบได้ไหม
ไม่เอา
ขอความกรุณาให้ปิดไมค์
ค่ะ เราจะได้มีแนวทางว่าตัวเลข
หนึ่งสองสามสี่
แล้วได้คำตอบตัว
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เบา
ปิดไมค์สิเพื่อน
เบาๆดูปิดไมค์กันหน่อยพี่
เสียงเหมือนคนคางดิ
ตอนนี้กูฟังเอสปอร์ตลิปคุ
เสียงแม่มึงเสียงแม่มึง
ไม่เอา
เสียงแม่ดิ
ไม่เอาค่ะ ลอกโจทย์หรือยังคะลอกโจทย์หรือยังน่ารักลอกหรือยัง
ครูได้ข้อแรกอยู่เลยครู
เออ
เออข้อแรกอยู่เลยครู
ครับ
ข้อสองแล้วครับ ทุกคน
เออ
เดือดเตะ
ใช่อยากรู้มึง
ไอ้เหี้ยเวนไอ้เหี้ยหญิงโคตรหญิงเลยไอ้เหี้ย
พูดจา
ทำไมครับเรียกมาดิ
ทำไมทำไม
เพราะว่าเขาอัดอัดวิดีโอไว้แล้วลูก
ไอเวนมันยิงยังไงวะ
ถ้ายังไม่ตอบคำถามให้หนูปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ เพราะว่าเพื่อนกำลังใช้สมาธิในการคิดเลขลูก
เครื่องคิดเลขอะมี
ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย เพราะว่าเรามีสูตรและมันง่ายมาก
ขนาดตัวเลขที่ห้าอืม
แล้วก็เติมใช่ไหมคะ
ก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
จ้าทำอะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
ง่ายเกิน
แล้วค่ะครู
อ่าใครเสร็จคนที่หนึ่งคะ
ผมเขียนได้ข้อที่สามอยู่เลยครู
ผมครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก
วาที่นี่ค่ะ
วาทินีอ้าวเยี่ยมมากต่อไปเป็นใครคะที่เสร็จคนต่อไป วาทินีแล้วใครอีกลูก
เปลี่ยน
วาทินีเมืองน่านแล้วใครอีกคะคนที่สองใครเสร็จคะ
สาม เปลี่ยน
เสร็จหรือยังเอ่ยชานรงค์เสร็จยังครับ
ยังครับ
อ่าเร็วเลยค่ะ ตัวเลขง่ายๆหลับตาแป๊บเดียว
มันง่ายอยู่ค่ะครูแต่ว่า
เออมันง่ายอยู่แต่โจทย์ยาวใช่ไหมลูกไม่เป็นไรจ้ะ
ยาว
ครูขอจักสิบนาทีก็ได้ดิ
โอ้ยน้องปหก
เด็กอนุบาล
ยังใช้ ห้านาทีเลย
ไออนุบาล
บอกกูเขียนโจทย์
อนุบาล
เฮ้ยมันง่ายมากเลยนะเว้ย
เออรู้แล้วแต่มันง่ายคือกูเขียนโจทย์ช้าแค่นี้เลย
โอ้โห
อ่าลอกโจทย์เลยค่ะ
นี่กู
ครูข้อสี่เป็นเลขอะไรวะ
บอกแล้วนะเว้ย
เออ ยังงงอยู่เลยเนี่ย
อ้าวข้อสี่นะคะหกร้อยสิบห้า
ครูข้อสี่เลขอะไร
บวกหกร้อยสิบหก บวกหกร้อยสิบเจ็ด บวกหกร้อยสิบแปด
หกร้อย
บวกหกร้อยสิบเก้า
สิบห้า
บวกหกร้อยยี่สิบ
หก ร้อย
บวกหกร้อยยี่สิบเอ็ด
สิบ
บวกหกร้อยยี่สิบสองบวกหกร้อยยี่สิบสามบวกหกร้อยยี่สิบสี่ อ่าโอเคไหมคะเลขสี่สงสัยไม่ชอบเลขสองกระเด็นหนีเลยเห็นไหม
ร้อยสิบเจ็ด หกร้อยสิบแปด
อ่า
หกร้อย สิบเก้า หกร้อย ยี่สิบ หกร้อย เจ็ดหกร้อย หกร้อย
อ่าเสร็จยังจ้า อีกสี่นาทีเรามาเฉลยพร้อมกันนะลูกนะ
แป๊บนึงครูเขียนโจทย์ยังไม่เสร็จเลย
โอ้
ครูข้อเจ็ดนี่อะไร
ข้อเจ็ด
เอ้ยข้อหกนี่อะไร
อะไรลูก
ข้อข้อหก
ข้อหกมีห้าสิบเก้าบวกหกสิบ บวกหกสิบเอ็ดบวกหกสิบสองบวกหกสิบสามบวกหกสิบสี่บวกหกสิบห้าบวกหกสิบหกบวกหกสิบเจ็ดบวกหกสิบแปด
แล้ว
อ่าเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
กำลังครับ
อ่า
เลขสองข้อค่ะ
ค่ะ เหลืออีกสองนาทีไปเลยเนาะสองข้อเนาะ
เหลืออีกสี่ครับ เก้าสิบเจ็ด เปลี่ยน เก้าเก้า
บัว ใช่ไหมวะ
เสร็จแล้ว
อ่า เหลือใครอีกคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะได้เฉลยพร้อมกันนะลูกนะ
ครับแป๊บนึงครับ
ครับผม
มีโอเคมีซื้อที่ไงวะ
โอ้ยกูเขียนโจทย์ไม่ทันเขาโจทย์แม่งยาวปัญหางูเลขกูก็ดูบ่ออก
โอ้ย
จดสิบมีนาทีกูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอ้าหมูมึงเขียนไว้เนาะ
ครูคะข้อแปดเลขอะไรคะมองไม่เห็นเลยค่ะ
สามร้อยสิบห้าบวกสามร้อยสิบหกบวกสามร้อยสิบเจ็ด บวกสามร้อยสิบแปดบวกสามร้อยสิบเก้าบวกสามร้อยยี่สิบบวกสามร้อยยี่สิบเอ็ด บวกสามร้อยยี่สิบสองบวกสามร้อยยี่สิบสามบวกสามร้อยยี่สิบสี่ โอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่ะพร้อมยัง เสร็จหมดแล้วเนาะอ่ะเรามาเฉลยข้อหนึ่งพร้อมกันลูก
ค่ะ
หกสิบเก้าบวกเจ็ดสิบ บวกเจ็ดสิบเอ็ด บวกเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสามบวกเจ็ดสิบสี่บวกเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบหกบวกเจ็ดสิบเจ็ดบวกเจ็ดสิบแปดอ้าวขั้นตอนที่หนึ่ง ตัวเลขลำดับที่ห้าคือเลขอะไรคะ เลขอะไร
เจ็ดสิบสามค่ะ
แล้วก็เติมเจ็ดสิบสามหลังเจ็ดสิบสามเติมห้า
ห้า
ถูกตอบถูกเลยนะคะ ต่อไป ข้อที่สอง หนึ่งร้อยห้า บวกหนึ่งร้อยหก
ห้าเอ็นห้าสองห้าสาม
บวกหนึ่งร้อยเจ็ด บวกหนึ่งร้อยแปดบวกหนึ่งร้อยเก้าบวกหนึ่งร้อยสิบบวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บวกหนึ่งร้อยสิบสอง บวกหนึ่งร้อยสิบสามบวกหนึ่งร้อยสิบสี่ จำนวนลำดับที่ห้าคือจำนวนอะไรลูก เลขอะไรคะ เลขอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าเลขอะไรคะ ได้ไหมกุลนัทตำแหน่งที่ห้าคือเลขอะไรจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อยอะไรคะ หนึ่งร้อย เก้า แล้วก็เติมด้วยเลขห้า โอเค
หนึ่งร้อยเก้าค่ะ
เออ ต่อไป อ้าว เมื่อกี้นี่ข้อหนึ่งเราเติมอะไรลูกเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เครื่องมันหลุด เสียเซลล์เลย อ้าวข้อหนึ่งเราเติมอะไรคะตำแหน่งที่ห้าคือหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือเจ็ดสิบสามแล้วเติมห้าโอเคเนาะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อยเก้าแล้วเติมห้า ต่อไปข้อที่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า จำนวนที่ห้าคือเลขอะไรลูกแปดสิบสองแล้วเติมห้า ต่อไปข้อที่สี่จำนวนที่ห้าคือเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกร้อยสิบเก้าแล้วเติมห้า โอเคไหมคะง่ายไหม ต่อไปข้อที่ห้าจำนวนที่ห้าคือเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบแล้วก็เติมห้า
ห้า
โอเคเนาะต่อไปข้อที่หกจำนวนที่ห้าคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสามแล้วเติมห้า ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วเติมห้าง่ายไหม
ค่ะ
ต่อไป ข้อแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าสามร้อยสิบเก้าแล้วเติมห้าต่อไปข้อที่เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้วเติมห้าต่อไปข้อสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าร้อยสิบห้าแล้วเติมห้า
อืม อ่า ห้า
โอเคไหมคะ ถูกไหมถูกไหม
ถูกหมดทุกข้อ
ถูก
เออตัว
ถูก
ถูก
ถูกแล้วส่งมาในไลน์เลยนะลูกครูจะติ๊กให้นะคะ
ค่ะ
โอเคไหมอ้าวเหลือเวลาอีกหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นาทีครูจะให้นักเรียนพัก เมื่อกี้นี่หลุดเธอหลุดครูหลุด เสียเลยเนาะไม่เป็นไรโอเค
พักผ่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ